สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นเกมสุดท้ายแล้วของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะ กับอีก สาม ลีกดังที่เหลือก็คือพรีเมียร์ลีก กัลโช่เซเรียอา และก็ลาลิกาสเปนนะครับผม วันนี้ฟุตบอลเยอะนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่า สอง คู่ประจำวันผมจะขอเน้นที่ สอง ทีมที่ลุ้นแชมป์ของแต่ละลีกกันละกันนะครับ ก็หลักๆจะมีเอซีมิลาน แล้วก็แมนซิตี้ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ไปดูที่พรีเมียร์ลีกก่อนละกันนะครับแมนซิตี้ วันนี้นะจะได้เล่นในบ้านเกมสุดท้ายนะครับ เจอกับแอสตันวิลล่าของเจอราร์ดนะครับ ตอนนี้ซิตี้นำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มนะครับ มี เก้าสิบ คะแนนจาก สามสิบเจ็ด เกม วันนี้ขอแค่ชนะสถานเดียวก็คือทุกอย่างจบเลย แชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นของพวกเขาทันทีนะครับ จริงๆซิตี้เนี่ยจะคว้าแชมป์ตั้งแต่เกมก่อนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่สะดุดทำแต้มหล่นในการเจ้ากับเวสต์แฮมไป สองสอง นะครับ วันนี้เล่นในบ้านนะครับ ผมมองว่าซิตี้เหนือกว่าทุกกระบวนท่านะ ทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นผลงานแล้วก็เรื่องของศักยภาพทีมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ head to head เนี่ย ซิตี้เหนือกว่าวิลล่าค่อนข้างคมชัดมากนะครับ ก็ชนะมารัวๆแล้วก็แทบจะไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็วิลล่าเนี่ยการมาเยือนซิตี้ สิบเอ็ด เกมหลังสุด แพ้ไปถึง สิบ เกม ก็ดูแล้วคิดว่าวันนี้น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมคิดว่า ซิตี้เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ก็เชื่อได้เลยว่าการันตีสามคะแนนนะครับ วันนี้ไม่มีความกดดันแล้วสู้อย่างเต็มที่เพื่อแชมป์นะครับ ส่วนเรื่องราคาที่เปิดมาเนี่ยก็ให้ซิตี้ต่ออยู่ที่ สองจุดสองห้า อาจจะสูงไปนิดนึง ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตึงพอสมควรนะ แล้วก็วิลล่าก็เป็นทีมที่ผลงานดี ไม่ได้มีแผ่วอะไรมากมายนัก ก็คิดว่า น่าจะเอาอยู่กับการเจอซิตี้นะเต็มที่น่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับ กับราคาที่เปิดมา สองจุดสองห้า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าซิตี้จะเป็นแชมป์จากการชนะในเกมนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมองเรื่องของแฮนดิแคปผมให้ลองวิลล่าดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่กัลโช่เซเรียอานะครับ เป็นซาสซูโอโลเจอกับ เอซีมิลานนะครับ ซาสซูโอโลก็ผลงาน แย่กว่าพักหนึ่งนะครับ แย่กว่าพักหนึ่งจากการไม่ชนะมา สี่ เกมติด ก่อนจะมาชนะโบโลญญา สามหนึ่งในเกมล่าสุดนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ จบที่อันดับการตารางอันดับ สิบ นะครับ ส่วนมิลานเนี่ยผลงานดีนะครับ ชนะมา สี่ เกมรวดเลยนะครับ ชนะลาซิโอ ชนะฟิออ ชนะเวโรนา แล้วก็ล่าสุด ชนะอตาลันตามานะ ก็คือเจอด่านยักษ์ สาม ด่านก็ผ่านมาหมดเลยนะครับ เชื่อได้เลยว่าวันนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับ บวกกับเรื่องผลงานที่ดีกว่า นักเตะดีกว่า พร้อมกว่า สภาพทีม full team นะครับ ตัวเจ็บตัวแบนไม่มีเลยสักคนเดียว ผมว่าวันนี้นะครับมิลานก็น่าจะมาดีกว่านะครับภาษีดีกว่านะวันนี้นะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้มิลานต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ก็อาจจะดูแพงแต่ว่าถ้าเกิดมองในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับจากผลงานทั้งหมดที่ผ่านมามิลานดีกว่า ซาซูโรเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างจะไม่ดีนะครับการันตีแล้วว่าเสียประตูติดต่อกันมา สิบเอ็ด เกมรวด วันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะการันตีว่าน่าจะโดนอีกอย่างน้อยหนึ่งประตูไปอย่างน้อยเชื่อว่าวันนี้ มิลานดูทรงดีกว่าน่าจะเก็บชัยไปได้ส่วนจะชนะเกินราคา หนึ่งจุดสองห้า ไหมอันนี้ต้องลุ้นกันแต่ว่าผมยังเชียร์ที่ เอ ซี มิลานนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ อ่าสองทีมต่อเลยนะครับในการลุ้นแชมป์ก็จะมีซิตี้ อ่าขอไปซิตี้ชนะแน่แต่ผมให้รอวิลล่าดีกว่าผมคิดว่าราคาเปิดแบบแพงน่าจะชนะไม่ขาดเกินเรท สองจุดสองห้า นะส่วนอีกคู่หนึ่งมิลานก็น่าจะชนะได้ ส่วนจะยิงขาดเกิน หนึ่งจุดสองห้า ไหมก็ต้องลุ้นกันนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ